คุณเคยคิดถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตไหมครับ แบบที่หวังว่ามันจะไม่มีวันเกิดขึ้นจริง แต่ลึกๆในใจก็แอบกังวล แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ Bitcoin จะช่วยให้เรารอดจากสถานการณ์แบบนั้นได้จริงหรือ วันนี้เราจะมาดำดิ่งสู่โลกที่น่าสะพรึงกลัว ที่คุณอาจต้องเลือกระหว่างกระสุนปืนลูกซองกับ seed phrase ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog ผมเคน วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่ผมบอกเลยว่ามันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะมาก นั่นคือเราจะเอาตัวรอดจากวันสิ้นโลกด้วยบิตคอยน์ได้อย่างไร ตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนผมไหมครับ ว่าโลกเรามันกำลังเดินเข้าใกล้หายนะเข้าไปทุกวัน ทุกวัน ไม่ว่าจะหันไปทางไหน เราเจอแต่ข่าวร้ายเต็มไปหมด เรากำลังอยู่ในยุคที่มหาอำนาจของโลกอย่างอเมริกา จีน รัสเซีย พร้อมจะเปิดฉากสงครามนิวเคลียร์ได้ทุกเมื่อ มันเหมือนเราอยู่ในหนังเรื่อง 1984 เวอร์ชั่นที่มันน่ากลัวกว่าในหนังซะอีก แล้วดูเรื่องเศรษฐกิจสิครับ ธนาคารกลางทั่วโลกแข่งกันพิมพ์เงินออกมาแบบไม่หยุดหย่อน ผลที่ตามมาคืออะไร เงินเฟ้อพุ่งกระฉูด ข้าวของแพงขึ้นทุกอย่างจนน่าตกใจ ในขณะที่อัตราการเกิดของประชากรลดลงทั่วโลก คนรุ่นใหม่แทบจะไม่มีปัญญาซื้อบ้านซื้อรถเป็นของตัวเองได้แล้ว ยังไม่พอครับ เรื่องโครงสร้างพื้นฐานอย่างไฟฟ้า ลองดูข่าวช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาสิครับ ปี 2021 รัฐเท็กซัสของอเมริกาเจอกับพายุหิมะจนไฟฟ้าดับทั้งรัฐ ปี 2023 ปากีสถานไฟดับทั้งประเทศเป็นเวลาสุดสัปดาห์ หรือไนจีเรียที่โรงไฟฟ้า 19 แห่งจาก 25 หยุดทำงานพร้อมกัน คุณลองคิดภาพตามนะครับ พอไฟดับตู้ ATM ก็ดับไปด้วย เงินสดที่คุณมีก็อาจจะไม่มีความหมาย หรือที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เงินดิจิทัลของธนาคารกลาง หรือ CBDC คุณรู้ไหมครับว่า เงินหยวนดิจิทัลของจีนมีวันหมดอายุ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด หมดอายุเหมือนผลไม้ในตู้เย็นเลย ลองจินตนาการว่าเงินเดือนของคุณเน่าเสียได้ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจริง ถ้าเรายังฝากความหวังไว้กับระบบการเงินแบบเดิมๆ ที่รัฐบาลควบคุมได้ทุกอย่าง พอเราเห็นภาพแบบนี้ ความเชื่อมั่นในระบบเก่า มันก็สั่นคลอนใช่ไหมครับ แล้วอะไรล่ะที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้ ผมขอแนะนำให้คุณรู้จักกับ Bitcoin ครับ Bitcoin ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ที่จะมาเหาะเหินเดินอากาศเพื่อช่วยโลกนะครับ แต่มันถูกสร้างมาให้แตกต่างอย่างสิ้นเชิง และนี่คือวิธีที่มันจะช่วยให้เรารอด อย่างแรกเลยคือบิตคอยน์มันอยู่ในหัวของคุณได้ครับ ใช่ครับ อยู่ในหัวของเรานี่แหละ ด้วยสิ่งที่เรียกว่า seed phrase ซึ่งเป็นแค่คำศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆ 12 หรือ 24 คำ คุณสามารถพกพาทรัพย์สินทั้งหมดของคุณ ข้ามพรมแดนไปได้ทั่วโลก โดยไม่ต้องมีอะไรเลย นอกจากความจำของคุณ บางครั้งพาสปอร์ตยังไม่จำเป็นด้วยซ้ำ เรื่องนี้มีพลังมหาศาลมาก โดยเฉพาะกับคนที่มีประสบการณ์ตรงจากครอบครัวที่เคยลี้ภัยสงคราม อย่างที่แอนเดรียส อันโทโนปูลอส ปรมาจารย์บิตคอยน์เคยพูดไว้ว่า มีคนมากมายที่มาจากครอบครัวที่เคยต้องหนีตายกลางดึก พร้อมกับสมบัติทั้งหมดที่ยัดอยู่ในปลอกหมอน ขณะที่มีคนพร้อมอาวุธ และสุนัขไล่ล่าคุณ เหตุการณ์แบบนี้ยังเกิดขึ้นจริง ในซีเรีย ในกรีซ หรือกับคนทั่วโลกในปัจจุบัน คำถามคือ ถ้าวันนั้นมาถึง คุณจะยัดอะไรลงไปในปลอกหมอน ผมบอกได้เลยว่า ธนบัตรกระดาษมันจะไร้ค่าทันที แต่การที่คุณจำคำ 12 คำได้ มันคือการพกพามูลค่ามหาศาลที่ไม่มีใครสามารถยึดไปจากคุณได้ นี่คือพลังการขนย้ายเงินที่ไร้ขีดจำกัดด้วยการจำแค่ 12 คำ มันสุดยอดมากครับ อย่างที่2 บิตคอยน์นั้นไร้การขออนุญาต คุณไม่จำเป็นต้องไปขอร้องใครเพื่อจะทำธุรกรรม แค่คุณเซ็นจาวจิก เด้งข้อมูลผ่านดาวเทียม มันก็จบ ไม่มีใครมานั่งตรวจตรา หรือตั้งคำถามว่าคุณเป็นใครมาจากไหน และที่สำคัญที่สุดคือปัญหาเรื่องเงินเฟ้อที่กัดกินเงินของเราทุกวัน บิตคอยน์ถูกจำกัดไว้ที่ 21 ล้านเหรียญเท่านั้น โค้ดคอมพิวเตอร์แค่บรรทัดเดียว สามารถหยุดนักการเมืองที่จ้องจะเพิ่มเพดานหนี้ได้เลยทันที และประเด็นที่คนกังวลที่สุด ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตล่ะ เรื่องนี้เป็นไฮไลท์เลยครับ หลายคนคิดว่าบิตคอยน์จะตายถ้าไม่มีเน็ต แต่ความจริงคืออินเทอร์เน็ตถูกออกแบบโดยกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ ให้สามารถรอดพ้นจากสงครามนิวเคลียร์ได้ มันไม่มีจุดตายจุดเดียว รัฐบาลอาจจะปิดเน็ตในประเทศตัวเองได้ชั่วคราว แต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องเปิดมันกลับมา เพราะรัฐบาลเองนั่นแหละที่พึ่งพาอินเทอร์เน็ตในการทำงาน สมมุติสถานการณ์เลวร้ายที่สุดเลยนะ เกิดการโจมตีด้วยระเบิด EMP หรือพายุสุริยะทำให้ไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตดับทั่วโลกชั่วคราว บิตคอยน์ของคุณก็จะยังอยู่ที่เดิมครับ มันไม่ได้หายไปไหน แค่เข้าสู่โหมดจำศีลเหมือนแมลงสาบ ทันทีที่อินเทอร์เน็ตกลับมาทำงานที่ใดที่โลก เครือข่ายบิตคอยน์ก็จะฟื้นคืนชีพ แล้วเริ่มสร้างบล็อกต่อไปทันที แล้วข้อมูลมันปลอดภัยแค่ไหน มี backup ไหม คำตอบคือ ปลอดภัยมาก ข้อมูลของ Bitcoin Blockchain ถูกคัดลอกและเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์นับแสนๆเครื่องทั่วโลกที่เรียกว่าโหนด คุณเห็นแผนที่นี่ไหมครับ นี่คือโหนดที่เปิดเผยตัวตน ซึ่งคาดว่ามีโหนดที่ซ่อนอยู่อีก รวมแล้วเป็นแสนๆโหนด กระจายอยู่ทุกมุมโลก ตั้งแต่รัสเซีย จีน แอฟริกาใต้ ไอซ์แลนด์ แค่มีโหนดเดียวที่มีข้อมูลล่าสุดเหลือรอดอยู่ ก็สามารถกู้คืนระบบทั้งหมดได้แล้ว และระบบความปลอดภัยของมันที่เรียกว่า Proof of Work นั้นใช้พลังงานมหาศาลจากฮาร์ดแวร์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ที่เรียกว่า ASIC มันไม่ได้ใช้ CPU หรือ GPU ทั่วไปทำให้ยักษ์ใหญ่อย่าง Google หรือ Facebook ไม่สามารถมาโจมตีระบบได้ง่ายๆ ตอนนี้พลังขุด hash rate ของ Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 600 exahash ต่อวินาที มันคือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก คุณไม่สามารถจะแฮ็กมันได้เลย แล้วถ้าโดนโจรเอาปืนจี้ปล้นล่ะ ปัญหานี้เรียกว่า five wrench attack วิธีแก้ก็คือการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า multi-sig หรือการแยกกุญแจเก็บไว้หลาย ๆ ที่ เช่นเก็บ seed phrase ครึ่งหนึ่งไว้ที่บ้านแม่ อีกครึ่งหนึ่งไว้ในตู้เซฟธนาคารต่างประเทศ โจรต้องไปตามปล้นจากทุกที่ถึงจะเอาเงินของคุณไปได้ ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และในภาวะวิกฤต บางคนอาจจะบอกว่าระบบการแลกเปลี่ยนสิ่งของ barter system ดีกว่า แต่คุณลองคิดดูสิครับ มันช้าแค่ไหนกว่าคุณจะหาคนที่ต้องการไฟฉายของคุณ และมีถ่านไฟฉายมาแลกด้วยเจอ ผมว่ารอบิตคอยโอนสำเร็จใน 1 ชั่วโมงยังเร็วกว่าเยอะเลยครับ ทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้ สะท้อนให้เห็นว่าบิตคอยถูกออกแบบมาเพื่อความอยู่รอดในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด มันไม่ใช่แค่สินทรัพย์ดิจิทัลเพื่อการเก็งกำไร แต่มันคือเรือชูชีพทางการเงินที่แท้จริง ในขณะที่ทองคำหรือทรัพย์สินอื่น ๆ ยังมีข้อจำกัดทางกายภาพที่สามารถถูกขโมยหรือถูกทำลายได้ แต่ seed phrase 12 คำในหัวของคุณ ไม่มีใครสามารถพรากมันไปได้สำหรับนักลงทุนและนักธุรกิจอย่างพวกเรา การเข้าใจในสิ่งนี้คือการมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็นครับ มันคือการซื้อกรมธรรม์ประกันความล่มสลายที่ดีที่สุดในยุคนี้ ในวันที่ระบบการเงินแบบเก่ากำลังเปราะบาง การแบ่งสินทรัพย์มาไว้ในเครือข่ายที่ไม่มีใครทำลายได้อย่างบิตคอยน์คือกลยุทธ์ที่ฉลาดที่สุด เพื่อปกป้องความมั่งคั่งของคุณและครอบครัวในระยะยาวครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโต ทองคำเศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ และตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้ว เครื่องมือช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศคริปโต ที่มีสัญญาณน่าสนใจหามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ สุดท้ายนี้ขอจากด้วยคำว่า สวัสดีครับ